อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 26 เมษายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 26 เมษายน รอบค่ำวันนี้ครับ ข่าวแรกเรามาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของพอลสโคซึ่งตัวสโคระบุว่าเขาไม่ค่อยโอเคกับบทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชาหลังเกม ที่ปีศาจแดงทำได้แค่บุกไปเสมอลีดส์ยูไนเต็ด0-0 และเขาก็ยังมองว่าเกมนี้โอเลกุน่าโซชาเปลี่ยนตัวช้ามาก โดยพอลสโคได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับทาง BT Sport ว่า ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะที่เกมนี้ป็อกบาไม่ได้เป็นตัวจริง และผมก็เซอร์ไพรส์ด้วยเช่นกันที่คาวานี่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริง โอเลกุน่าโซชารอนานมากเลยนะกว่าจะเปลี่ยนตัวพวกเขาลงสนาม และวันนี้โอกาสก็น้อยมาก จังหวะยิงลูกฟรีคิกของมาคัสแรดฟอร์ดน่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับบทสัมภาษณ์หลังเกมของโอเลกุน่าโซชา ผมมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขเล็กๆนะกับผลเสมอในแมตช์นี้ แต่ผมกลับมองว่าเขาไม่ควรจะมีความรู้สึกแบบนั้นแมนยูไนเต็ดลงสนามเกมนี้เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วไม่มีผู้เล่นที่ดีสุดอย่างราฟินยาลงสนาม ดังนั้นผมจึงมองว่าเขาจะพอใจไม่ได้หรอก ถ้าสมมติว่าช่วงเวลานี้ของซีซั่นต่อไปแล้วแมนยูไนเต็ดกำลังลุ้นแชมป์อยู่ เกมนี้ก็ควรจะเป็นการซ้อมสำหรับเกมที่กดดันสูงในช่วงโค้งสุดท้ายได้เลยนะ เมื่อคุณมาเยือนสนามแบบนี้ คุณต้องพยายามคว้าชัยชนะออกไปให้ได้ คุณต้องทำให้มันเป็นนิสัย แมนยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชาควรพยายามตามไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ถึงที่สุด ตราบเท่าที่ยังเป็นไปได้ก็ต้องกดดันพวกเขาต่อไป ใช้เกมนี้เป็นการซ้อมรับมือกับความกดดัน และเอาชนะในเกมใหญ่ๆในวันข้างหน้า การมาเล่นเกมเยือนในสถานการณ์ที่เรายังพอมีลุ้นแชมป์อยู่แบบนี้ ผมยอมรับไม่ได้เด็ดขาด สำหรับสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูง ขอชนะอีกแค่ 2 เกมเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้ว เรายังอยู่ที่เรื่องของโอเลกุน่าโซชากันต่อนะครับ รอบนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของไมเคิลโอเว่นซึ่งเขาระบุว่าเกมนี้โอเลกุน่าโซชาตัดสินใจผิดพลาดที่ส่งทั้งสกอตแม็กโทมิเนและก็เฟร็ดลงสนามเป็นตัวจริงคู่กัน ซึ่งเขามองว่าทัพปีศาจแดงนั้นไม่ควรใช้กองกลางตัวรับถึง 2 คนในการเจอกับทีมที่เคยชนะมาด้วยสกอร์ถึง 6-2 มาก่อน โดยไมเคิลเว่นได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมรู้สึกผิดหวังกับทีมที่โอเลกุน่าโซชาจัดเป็นตัวจริงอย่างมาก ซึ่งผมมองว่ามันเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่โอเลกุน่าโซชาจัดไปในทางค่อนข้างแย่เลยล่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้เคยเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดมาก่อนด้วยสกอร์ถึง 6-2 และคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้กองกลางตัวรับถึง 2 คนหรอกนะ ดังนั้นผมจึงมองว่าโอเลกุน่าโซชานั้นจัดแผนผิดตั้งแต่เริ่มเกมแล้วล่ะ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของลุคชอ ซึ่งลุคชอก็มองว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดสร้างโอกาสได้มากมาย แต่ทว่าไม่เฉียบคมกันเอง พร้อมกันนี้เขายังระบุด้วยว่าปีศาจแดงชุดนี้พัฒนาขึ้นมากแล้วจากซีซั่นก่อน ซึ่งลุคชอได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ MUTV ว่า สำหรับเกมที่เพิ่งจบไป ผมไม่คิดว่าลีดส์ยูไนเต็ดมีโอกาสจบสกอร์มากมายนัก ผมคิดว่าเราตั้งรับกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ เราพัฒนาขึ้นมากในเรื่องของเกมรับ เราดีกว่าในช่วงต้นซีซั่น ซึ่งตอนนั้นเราเสียประตูง่ายๆหลายครั้งมาก ผมมองว่าเราต้องเพิ่มความเฉียบคมเข้าไปในกรอบเขตโทษมากกว่านี้ ด้วยศักยภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มี เราจำเป็นต้องชนะในเกมวันนี้ด้วยแหละ ส่วนทางลีดส์เองพวกเขาก็เปลี่ยนวิธีการเล่นไปบ้าง ตอนที่พวกเขามาเยือนเราที่โอลด์ทราฟฟอร์ด เกมนั้นพวกเขา press บอลสูง และดุดันมากกว่านี้ แต่ถ้าว่าเกมนี้พวกเขาระมัดระวังตัวมากขึ้น แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเราควรจะชนะในเกมนี้อยู่ดี พวกเขาแทบไม่ได้สร้างปัญหาให้ดีนเฮนเดอร์สันออกแรงมากเลยนะ และเราเองก็เข้าไปในกรอบเขตโทษของพวกเขาหลายต่อหลายครั้งมาก แต่ก็ไม่เฉียบคมกันเอง เราทำ2แต้มสำคัญหล่นหายไปในแมตช์นี้ อย่างไรก็ตามหลังจากจบแมตช์นี้ก็มีสถิติออกมาระบุว่า ลุคชอกลายเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นปี 2021 เป็นต้นมาที่จำนวน 50 ครั้ง และด้วยผลงานอันคงเส้นคงวาของลุคชอที่ยาวนานมามากกว่า 3 เดือนทำให้หลายฝ่ายมองว่าเขาคือคู่แข่งคนสำคัญของบรูโน่ fernandes ในการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานจากทาง The Daily Star ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมตบรางวัลให้กับลุคชอโดยจะเป็นการมอบสัญญาฉบับใหม่ พร้อมกับค่าเหนื่อยระดับ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับเจ้าตัวพิจารณาเลยทีเดียว สำหรับในปัจจุบันลุคชอเหลือสัญญากับทางทัพปีศาจแดงอีกประมาณ 2 ปี และก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งหากว่าในสัญญาฉบับใหม่ของลุคชอถูกปรับค่าเหนื่อยเป็น 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆ ก็จะทำให้เขามีค่าเหนื่อยอยู่ในระดับเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของทีม เรามาต่อกันที่ประเด็นดราม่าของเกมเมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ตะโกนด่าเฟร็ดว่าเป็นไอ้งั่ง เพราะว่าในช่วงครึ่งหลังมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนรายนี้ยืนตำแหน่งผิดพลาดหลายครั้งมาก อย่างไรก็ตามในช่วงหลังเกมโอเลกุนาโซชาก็ออกมาลดกระแสความขัดแย้งระหว่างเฟร็ดและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งโซชาได้ระบุว่าในจังหวะดังกล่าวนั้น เป็นแค่เรื่องที่นักเตะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากกันและกันก็เท่านั้น โดยโซชาได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมถึงประเด็นดราม่านี้ว่า เรามีกลุ่มนักเตะที่เรียกร้องหลายอย่างจากกันและกัน เพราะมาตรฐานภายในทีมเราตอนนี้สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นในการซ้อมหรือว่าการแข่งขันจริง มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องทำตัวเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาอย่างเดียว ที่ผ่านมาเราสามารถเรียกร้องความทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่สุดจากบรรดานักเตะ และผมก็ภูมิใจมากจริงๆ กับความแข็งแกร่งที่พวกเราสร้างมันขึ้นมา และเกมนี้ผมก็ไม่คิดมาก่อนว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะสามารถสร้างความอันตรายให้กับเราได้หลายครั้งในช่วงครึ่งหลัง แต่เราเองก็ขาดความเฉียบขาดที่จะเอาชนะพวกเขาได้ในแมตช์นี้ เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กับข่าวของเอริกคันโตนานะครับดูเป็นเหตุการณ์กังฟูคิกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมปี 1995 ซึ่งก็ผ่านมากว่า 26 ปีแล้ว แต่ทว่าจังหวะดังกล่าวยังคงตราตรึงและก็ถูกกล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเอริกคันโตนาได้ออกมาเผยว่าเรื่องดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ค้างคาใจเขาอย่างมาก ซึ่งเขายอมรับว่าตอนนั้นหากเขามีสติมากกว่านี้ เขาคงจะจัดหนักจัดเต็มใส่แมทธิวซิมมอนแฟนบอลของคริสตัลพาเลสให้เต็มที่มากกว่านี้ ให้สมกับที่โดนแบนยาวนานถึง 9 เดือน โดยเอริกคันโตนาได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าว ซึ่งผ่านมายาวนานกว่า 3 ทศวรรษเอาไว้ว่า ในช่วงที่ผมค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมโดนพูดจาดูถูกกระแนะกระแหนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ผมเองก็ไม่เคยแสดงปฏิกิริยาตอบโต้มาเลยนะ แต่บางครั้งคุณก็ต้องมีช่วงเวลาที่เปราะบางบ้าง ซึ่งเรื่องเดียวที่ผมเสียใจก็คือในเกมกับคริสตัลพาเลสผมน่าจะกระโดดถีบหน้ามันให้แรงกว่านี้ จากเหตุการณ์นั้นผมโดนแบนตั้ง 9 เดือนเลยนะ ซึ่งผมก็รู้ดีว่าพวกเขาก็แค่ต้องการเอาผมเป็นกรณีตัวอย่างเท่านั้น สำหรับเหตุการณ์กังฟูคิกดังกล่าวคันโตนาโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษแบนถึง 9 เดือน ซึ่งโทษแบนนั้นรวมถึงการห้ามเขาซ้อมกับทีม ห้ามลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนาม และก็ห้ามเดินทางไปกับทีมในช่วงพรีซีซั่นด้วย นอกจากนี้คันโตนาก็ยังต้องทำงานช่วยเหลือสังคมด้วยเช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม